เรานะคะจะทำการจับปลานะคะ
ใช่แล้วค่ะทุกคนมาดูกันว่าเราจะจับปลาได้ไหมคือแบบถึงขั้นแบบสูบสระนะคะ เอาน้ำออกจากสระทั้งหมดเลย
ใช่ นี่น้อง
นี่ไงนี่ไง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทุกคนตอนนี้ได้ยินเสียงไหมคะ มันเป็นเสียงเครื่องสูบน้ำค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กลางทุ่งนาค่ะทุกคน วันนี้ภารกิจของเราคืออะไรคะ
ใช่ วันนี้เรามาเหมาสระกันค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะทำการจับปลานะคะ
ใช่แล้วค่ะทุกคนมาดูกันว่าเราจะจับปลาได้ไหม คือแบบถึงขั้นแบบสูบสระนะคะ เอาน้ำออกจากสระทั้งหมดเลย
ใช่ ใช่ แล้วก็มันอาจจะเป็นขี้โคลนบ่อโคลนนิดนึง
ใช่ค่ะ
รับรองว่าเละเทะเลอะเทอะแน่นอน
โอเค ทุกคนอยากเห็นหรือยัง ถ้าอยากเห็นแล้วนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์มาเยอะๆ เป็นกำลังใจให้เราเยอะๆ ตอนนี้เราไปลุยกันเลยค่ะ
ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็จะทำการลงไปในสระแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะมีอุปกรณ์นะคะ
ตัวช่วยของเรานิดนึง
ใช่ เพราะว่ามันยังมีน้ำหลงเหลืออยู่
ใช่ค่ะ และนี่
นี่ อุปกรณ์ตกปลา เอ้ยไม่ใช่
เอาไว้ใส่ปลา
ทุกคนก็ไม่รู้ว่าข้างในจะมีปลาเยอะไหมนะคะ แต่ว่าเราจะพยายามหาให้ได้เยอะที่สุดนะคะ
มาเดี๋ยวเราจะลงไปแล้วนะคะทุกคน
คือจะบอกว่ามันสูงมากเว้ย คือเราต้องใช้บันไดนะทุกคนดูดิ บันไดโคตรสูงเลยนะ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วก็ลงไปเลย ลงไปเลย ล้อเล่นล้อเล่นป่ะเดี๋ยวเราจะลงไปแล้วนะทุกคน ไหวไหมไหวไหมตัว
สาม
ทุกคนต้องค่อยๆลงเพราะมันสูงมากเว้ย
ต้องเอาข้างหน้าลงปะวะ
ได้ปะ เรากะว่าจะแก้เขาแต่ยกไม่ขึ้น ได้ไหมลึกไหมลึกไหม
ลึกอยู่
มันลึกนะคะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ พี่มิลินเขาก็ลงไปข้างล่างแล้วนะคะ เดี๋ยวจะถึงคิวพี่แจนะคะ ลงไปเนาะไป โอเค ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ลงมาอยู่ในบ่อแล้วนะคะ แต่ว่าโคลนค่อนข้างลึกมาก
ใช่
แล้วก็เราเห็นปลาแล้วเว้ย
ไหน
นี่ไง นี่
เราต้องใช้มือหรือว่าใช้อะไรตัวใช้มือดิใช้มือใช้มือ
โอ้ย ใช้มือเลยเหรอ
มือจับเลย
ว้ายว้าย มันดิ้นมันดิ้นมันดิ้นว้ายมันดิ้น เฮ้ย เฮ้ย
นี่
ลืมไปนึกว่าปลาตาย ก็มันไม่ดิ้นไงทีแรกอะ
อ่ะนี่
ได้แล้วหนึ่งตัวหนึ่งตัวทุกคนมันจะกัดเราไหมวะ
ปลากัดเหรอ
นึกว่าปลาฉลาม นี่นก นก นก
เฮ้ยเนี่ยมันเลียเลย ไปไหนอยู่นี่
เฮ้ยตัวมันลื่นน่ะนี่ได้แล้วได้แล้วทุกคนเฮ้ยหนึ่งตัว
ว้า ว เอามาใส่แล้วเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
เฮ้ยได้แล้วหนึ่งตัว
เหมือนง่ายเนาะ เฮ้ยเอาอีกอะพี่ชายจับได้อีก2ตัวนะคะทุกคน
โอ้ ย มึงจะรอดกันเนี่ยโอ้ยแค่เดินยังไม่ได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมีอีกเหรอมีอีกเหรอ
นี่
นี่ตัวนึงโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาขึ้นมากันขึ้นมากัน
คนเยอะมาก
โอ้ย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 
กระตุ้นก้อนหินกะเนื้อมันดึงอ่ะ
อุ้ยได้เลือดวะเนี่ย
เฮ้ยเหมือนมันปักเราอะ
ระวังปลาดุกนี่คือพิษเยอะอยู่นะ
จริงเหรอมันมีพิษด้วยเหรอ
มันมีพิษต้องจับ ดับดับ อุ้ยมันมองหน้าเราอะ เอา
นี่ทุกคนอีกหนึ่งตัว
มือเข้ามาเข้ามา
เข้าไป
เข้ามา
เข้าไป
เข้ามา
ว้าวฝั่งนู้นบ้างฝั่งนู้นอุ้ยตัวฝั่งนู้นมีเยอะ
กุ๊กโอ้ป่าสั้น
ไหนเฮ้ยได้แล้วอีกหนึ่งตัวนะคะ
กุ๊ก กุ๊กตัวอะไรงมป่าจริหรอ
อ่ะ
ฝั่งนี้ตัวฝั่งนี้ฝั่งนี้
ไหน
มาหาปลาหรือมายืนดูเนี่ย
ก็ดูปลาอยู่ไง
นี่ได้แล้วหนึ่งตัวโอ้ยขี้เปิดดักเหงา นี่
เอาแต่ปลาไม่เอาขี้โคลนอุ้ยปลาจลิปลาจลิแจ้งปลาจลิ
โอ้ย ปลาจลีคืออะไรวะกูไม่รู้จัก
นี่ นี่ไง
โอ้ยยกไม่ขึ้น
เอ๊ะ
แจ็ค
ปลาดุกที่ปลาจริที่ไหน
นี่
อุ้ยปลาดุกเหรอ
อ่ะ
โอ้ทุกคนดู
ทุกคนตอนนี้นะคะอยู่ในนี้ประมาณ 2-3 ตัวนะแต่มันเป็นขี้โคลนไงนี่เห็นปะ
นี่ทุกคนปลาเล็กปลาน้อยก็เยอะเหมือนกันนะ
มาตัว
เร็ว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 
ตัว อ่ะทุกคนนี่อีก
อุ้ยอันนี้ปลาอะไรอ่ะ
เขาไม่กล้าจับเลยอ่ะเขากลัวมันแบบมันปักอ่ะคีบมันอ่ะ
เอาใกล้ๆใกล้ๆ
นี่ทุกคน
เร็วเร็วมีตัวเล็กอีกหนึ่ง
ตัวเล็กอยู่ไหนวะ
นี่หรือเปล่าวะระวังนะเอาเร็วเร็วเร็ว
นี่ตัวเล็กทุกคนเห็นปะ
เร็วเร็วเร็ว เข้ามาสิ
อะไรอะไรมันหลุด ตกใจหมดเลยนะคะไปหาต่อ
อ่ะมีอีกไหม
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้มาฝั่งนี้ทุกคน นี่ไงปลาเห็นปะ
ตาม
นี่
ระวังนะตัวปลานี่มันปักอยู่เด้อ
ปักเหรอ นี่อะ เราต้องหยิบทั้งโคนนะคะ
ใช่
อันนี้ใช่ปลาปะเนี่ย
คือทุกคนที่เห็นเยอะคือน้ำมันเหลือน้อยแล้วไง
ใช่
มันก็เลยจับง่าย
เพราะเราแบบเอาน้ำออกจากสระ
หัวกะโหลกมันรุดเนี่ย
นี่ทุกคนได้อีกตัวหนึ่งแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
มามุดตรงนี้มุดตรงนี้ โอ๊ยโอ๊ย เงี้ยหน้าพอเหรอ
มึงบ่หึง
ไง
แก้ว
นี่แหละขี้มาหิง
โอ๊ยเปื้อนหมดเลยเข้าตาเดี๋ยวก่อน
เข้าตาป่ะเดี๋ยวเขาเช็ดให้มา
ไม่
ตัวเราได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
จำไม่ได้ทุกคนนับหน่อย
ทุกคนเยอะมากเลยนะตอนเนี้ยไม่รู้ว่ากี่ตัวแล้วคิดว่ามีอยู่ไหม
มี
หาต่อนะคะทุกคนไม่ใช่หาต่อหาปลา
หาปลาต่อ
ตาย แทงตัวเองตายต่อนะคะมุกแห้ง
เนี่ยอยู่แถวนี้ เดี๋ยวให้มันโคนวิ่งขึ้นกะ
อุ้ย อุ้ย
อันไหนปลาน้อยเก็บเลยน่ะ
นี่อุ้ยปลาตัวเล็กเยอะมากเลยทุกคน
ไหน
นี่
ว้าย เอาใส่เร็ว
เฮ้ยระวังระวัง นี่นี่
เร็วเร็ว
ก็อยากโชว์ครับน้องๆ
ไหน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 
เจอแล้ว เย้ ทุกคนเท่ปะพี่ชายเอายืดให้กับมือ
เหมือนว่าเหมือนเตรียมกันอะ เฮ้ยตัวมีนี่อีก
อุ้ย นี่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 ว้าว
ทุกคนปลามันเยอะมาก
ใช่นี่นี่
เอาเร็วใส่เร็ว
อ่ะ
นี่ต่อ
แบบนี้
มันจะลงไปอยู่ในโคลนปะ
ลงสิปลาดุกมันชอบอยู่ในโคลน
จริงเหรอเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เอ้ยปลาเล็กปลาน้อยก็เยอะ
นี่นี่นี่ตัวเล็กตัวเล็กนี่ ทุกคน โหเยอะมาก
ลงเข้าไป
ต้องดูพี่ชายว่าได้ปลาอะไรบ้าง
ได้ทั้งปู
เฮ้ยมีปูด้วยนี่พี่ชายได้ปูนะทุกคน
นี่
เฮ้ยมันจะหนีบไหม
ไง
กลัวหนีบมือ
ไม่ไปเลยทอด
เอาไปเปล่า
อ่ะปลาตัวเล็กนะคะ
เอาไปด้วย
หายตกหายไปแล้ว
อ่ะต่อค่ะ
นี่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 อุ้ยปลาตัวเล็กอะเยอะมาก
นี่ไงนี่ไง
เออนี่ไงนี่ไงทุกคนปลาตัวเล็ก
จริงๆมันมีกุ้งด้วยนะทุกคน
จริงเหรอ
ใช่ปะ เฮ้ยใช่
เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอปลา
ปลาตีน
เฮ้ย เหยียบตีน โอ้โหพี่ชายตัวหาเก่งว่ะ
มาเร็ว ไม่ต้องใช้หิ่งเลยอ่ะ
ทำไมเราแบบเราหาไม่ค่อยได้เลยวะนอกจากปลาดุกอะ เนี่ยทำไมพี่ชายหาได้เยอะจังวะ เรามาฝั่งนี้บ้างไหม
ไปด้วยตอนนี้คืออ้าขาไม่ใช่เลยนะเมื่อกี้ช่วยพี่แจงแล้วต้องช่วยเขาด้วยนะ เร็วๆ มาตามมา
เขาว่ามันน่าจะหมดแล้วมั้ง
จริงเหรอ
มันจะมีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็จริงๆมันมีเยอะนะสระหนึ่งอะจริงๆอะเขาหาไปรอบนึงแล้วนะคะแล้วเราก็มาหาซ้ำ
ใช่ ตอนนี้นะคะได้หลายตัวเลยไม่รู้ว่ากี่ตัวนะ แต่เยอะมากส่วนมากจะเป็นปลาดุกนะ
ใช่ ใช่
แล้วก็ปลาตัวเล็กๆไม่รู้ว่าปลาอะไร
ปลาสลิด
ด่ากูปะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวหาต่อนะคะทุกคน
โอเค นี่แจง
แน่แน่แน่
นี่ไงนี่ไง เฮ้ยระวัง โอ๊ย ทางขวา โอ๊ยหาย นี่หาย
เข้านะ ไอ้ลูก
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวก่อนรีบก่อน
เดี๋ยวไม่ได้ไปจะหายนะบนหน้านี่บอกว่า
เดี๋ยว การนี้เกิดสงครามนะคะ No No โอ้ยติด โอเคทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ได้เยอะมาพอสมควรละไม่รู้
หมายถึงโคนเหรอ
ขี้โคลนนะเต็มหลังเลย
เต็มมาก
เกิดสงคราม อ่ะก็เดี๋ยวเราขึ้นไปนับกันว่าได้ปลากี่ตัวนะคะ โอเคทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ไปจับปลามาเรียบร้อยแล้วนะคะดูปลาของเรานะคะคือได้เยอะมากนะคะไม่รู้ว่ากี่ตัวนะส่วนใหญ่จะเป็นปลาดุกใช่ไหม แล้วก็ตอนนี้จะทำอะไร
ล้างเนื้อล้างตัวค่ะ
ใช่แล้วก็ล้างแบบวิถีธรรมชาติเลยนะคะเพราะว่าถ้าจะกลับบ้านสภาพนี้เดี๋ยวแม่ด่าแล้วก็ปลานี้เดี๋ยวเราจะเอาแบ่งชาวบ้านด้วยนะคะ
ใช่ ใช่
นี่เยอะมากทุกคนเป็นครั้งแรกที่เขาได้มาจับปลาแบบนี้
สนุกนะเอาจริงๆ
ถ้าปลามันมีเยอะกว่านี้น่าจะทั้งวันเลยอันนี้ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมง
ใช่
นะคะในการจับแต่ก็ได้เยอะมากนะคะทุกคนนี่อวดอะมีความอวดอะ
ภูมิใจ
อ่ะโอเคทุกคนก็คลิปหน้าอยากให้เราไปทำอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะทำการล้างเนื้อล้างตัวแล้วก็กลับบ้านแล้ว
เอาไปทำอะไรกินดีนะ ซาซิมิดีไหมนะ
ซาซิมิปลาดุก ไม่ได้มันไม่คือ
<laughs>
<laughs> อ่ะแล้วก็จะบอกว่าพี่มิลินทำเล็บมาเว้ย
เพิ่งทำเมื่อวาน
แล้วดูสภาพเป็นขี้โคลนหมดเลยนะคะตอนนี้
เยินหมดเลยอ่ะ
เยินมากอ่ะโอเคทุกคนไปตอนนี้แดดแรงมากนะคะ
ปะ
ก็ใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วย
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ไปละบ๊ายบา
ฝากดูคลิปเยอะๆนะ
ย
เอ้ยคิปเปอร์